ครับ สวัสดีชาว YouTube และก็สวัสดีชาวเครื่องเสียงกันนะครับผม วันนี้ทางร้าน VS Light and Sound มารีวิวในส่วนของตัว Driver เสียงแหลมนะครับ จะเป็นแบรนด์ KANE เป็นรุ่น ดับเบิลยู อาร์ ห้าหนึ่งศูนย์ ตัว Mark ทรี ตัวนี้ก็จะเป็นตัวในส่วนของตัวสเปค Impedance ของเขานะครับอยู่ที่ สิบหก โอห์ม ตัวนี้เหมาะสำหรับอลองในส่วนของตัวตู้ line array นะครับผม แล้วก็ Sensitivity ความดังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก dB Voice Coil นะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า มิล แล้ววัตต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก วัตต์นะครับ แล้วก็ Voice Coil จะเป็นอลูมิเนียมบริสุทธิ์แท้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวได นะครับ การออกแบบรูปลักษณ์หน้าตาค่อนข้างดีเลยนะครับผม อ่ะ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับ ด้านหลังนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้ในส่วนของตัวคอเสียงหรือรูเสียงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็ในเซตนี้ก็จะมีในส่วนของตัวน็อตนะครับ ยึดมาให้ด้วยสำหรับยึดปากนะครับผม วันนี้ทางร้านได้ออเดอร์กับทางลูกค้ามานะครับ ก็เลยทำการจัดส่งเลยทำการรีวิวให้กับทางลูกค้าหลาย ๆ ท่านได้ชมกันนะครับ ทางร้านฝากกดติดตามนะครับให้ด้วยนะครับ ทางร้านจะได้รีวิวในส่วนของตัวสินค้าแบรนด์อื่น ๆ ให้กับทางลูกค้าได้ชมกันอีกนะครับผม